สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับผม พิมพ์ย้อนยุคอินโดจีนนะครับ <coughs> ของหลวงพ่อเหินนะครับปุญญักเขโตนะครับผม สำนักสงฆ์ นะครับเทพยาธรนะครับผม มวลสารประกอบด้วย ทองคำนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่คณะลูกศิษย์ร่วมนำมาหล่อนะครับพระรูปเหมือนหลวงพ่อเหินและก็พุทธชินราช ย้อนยุค นะครับมีแผ่นทองนะครับ แผ่นจานนะครับหลวงพ่อเหินทองคำเงินทองนาค โทษทีฮะเงินทองทองเหลืองทองแดง นะครับมีฉนวนพระชินราชนะครับ ฉนวนพระชินราชวัดสุทัศน์ มีฉนวนพระกิ่งนะครับชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับโดยอาจารย์เพียรวิทย์นะครับมาให้นะครับอาจารย์เพียรวิทย์ท่านเป็นศิษย์ ฆราวาสนะครับที่หลวงพ่อทิมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ย นะครับ รับเป็นศิษย์โดยออกเป็นเอกสารรับรองเลยนะครับผม มีทองล้นเบ้าหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับมีฉนวนพระกิ่งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นะครับผม ขวานฟ้าแหวนโบราณนะครับ เหล็กเปียก ตะกั่ว อวนเก่านะครับเหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลตาแรดหลวงพ่อสำริดกาญจนบุรีนะครับมวลสาร และแผ่นจานนะครับ ผู้ร่วมพิธีนะครับรับมอบจาก อาจารย์เพียรวิทย์นะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับผม นะครับหลวงพ่อเหินนั่นก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับผมมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับพระพุทธชินราชนั่นก็ชินะก็คือชนะนั่นเอง นะครับหน้าเลี่ยมชัยนะครับ <coughs> องค์นี้เทในพิธี <coughs> เลยเรียกว่านำฤกษ์นะครับผม นี่ครับเป็นด้านหลัง ข้างล่างก็มีหมายเลขโค้ดตอก ครับผมนี้หมายเลข282นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ